สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่กูทุกคนมาพบปอกับผมบ่าวสยามพี่น้องกับบรรยากาศ อ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมา วันนี้ได้เมนูแซ่บๆเพื่อเอาพวกผมมื้อนี้แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด แกงเห็ดรวมแซ่บๆเพื่อเอากับผมเออ เทโซดเลยนะ โอ้ โอ้ ใส่น้ำมาหลายพี่น้องใส่น้ำมาหลายเออ เทโซดให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับผม อืม แขนอ้วนตัวคือเก่า เห็ดรวมพี่น้องเห็ดรวม วันนี้ ไม่ มาพี่น้องมาแซ่บๆบ่าวสยามเอาผมมื้อนี้ ข้าวเหนียวทอนคือเก่าครับ อายที่ทุยพี่น้องโอ้ แกงกุ้งแกงเห็ดนี่แหละมื้อนี้เออ อืม เป็นเห็ดรวม โอ้หวนพี่น้องหวน อืม แกงแบบอะเจาะคือเก่า โอ้บรรยากาศพี่น้อง หวนอืม อืม แกงเห็ดติ้วแดงพี่น้อง อย่าขยับ อืม อืมแบบเพดานเนี่ยพี่น้อง กินของเป็นทำใจได้ไหมน้องเนอะ ทำใจนิดนึงพี่น้องเออมันห่อนนะ กินเร็วก็บ่ได้ อืม อร่อย แกงสดแซ่บเพื่อเอาพี่น้องเออ อืม บรรยากาศร้อนสดน้ำมันร้อน <laughs> เข้ากันดีครับพี่น้องเออ อืม เขาลงเขาแรงด้วยเอา เหงื่อครับ อืมหมด อืม โอ้ เปียกหมดอืม อ่า อ่า เกลือมึก เกลือเปียกหมดเลยพี่น้อง โอ้อิ่มคือเก่าพี่น้องเออ เอาได้ไหมน้อง สมควรแชร์มาแล้วนะครับผมเรียกฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อฝากติดตามแฟนเพจ ไอ้สยามพาแดกหรือว่าต่อต่อแอบดำบ่าวสยาม พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อที่ให้กับสนับสนุน บ่าวสยามเสมอมาพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ เป็นแกงเห็ดแบบบ้านๆแซ่บๆเอาพี่น้องนี่เห็ดรวมเราพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ